เออนี่ ตั้งแต่เราเรียนจบกันมาพวกเราก็ไม่เคยนัดเจอกันแบบนี้เลยเนาะ
เออใช่
แกก็ดูพวกเราแต่ละคนสิว่างเจอกันซะที่ไหนล่ะ
เออนี่ แล้วตีล่ะยังไม่มาอีกเหรอ
เห็นบอกว่าจะมาอยู่นะเดี๋ยวก็คงมาแล้วแหละ อ่ะนั่นไงเดินมาแล้วนั่นไง
ขอโทษนะพวกมึงที่มาสายอะ
อีกแล้วนะตีมาสายแล้วนะ
นั่นสิ
ขอโทษนะ พอดีว่าฉันติดคุยงานกับลูกค้าเขาสนใจร่วมธุรกิจอสังหากับพ่อฉันน่ะฉันเลยไปคุยให้หน่อย
โห แบบเนี้ยธุรกิจของพ่อแกก็ได้กำไรเยอะเลยอะดิ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ปิดจ็อบโครงการนี้ได้กำไรก็น่าจะประมาณเก้าหลักอะ
โห เก้าหลัก ร้อยล้านเลยนะ
ฉันว่าได้กำไรรอบเนี้ยฉันจะไปซื้อที่ดินแถวกลางเมืองอะที่ดินสวยมากเลยนะฉันว่าจะกว้านซื้อหมดเลย
แหม เดี๋ยวเนี้ยรวยใหญ่เลยนะแกเนี่ย เออนี่พวกแก ไม่มีใครคิดจะทักไมค์เขาหน่อยหรอ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเดี๋ยวเนี้ยนางสวยขึ้นนะคะ ฉันคิดว่า ฉันมีเพื่อนเป็นดาราซะอีก
แกก็พูดเกินไป ก็ นิดนึงอะ
อืม แหม จะไม่ให้ดูดีขึ้นได้ยังไงล่ะ ดูแต่งเนื้อแต่งตัวสิ เกือบแสนแล้วมั้งเนี่ย
โห
แกนี่ตั้งแต่สมัยเรียนน่ะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
คนเรามีเงินอะก็ต้องซื้อความสุขให้ตัวเองปะมีเงินแล้วไม่ใช้จะมีไปทำไม
แกนี่ไม่เหมือนฉันเลยเนาะขนาดฉันเงินเดือนเป็นแสนแสนฉันยังหมุนเงินไม่ทันเลยอะ แล้วนี่ฉันก็เพิ่งไปถอยเบนซ์มาใหม่ด้วยแหละ
โห
นี่ถอยรถมาใหม่อีกแล้วเหรอ
อืม
แล้ว บี เอ็ม ของแกล่ะไม่ขับแล้วเหรอ
ฉันก็ขับทั้งสองคันนั่นแหละ
หืมหมั่นไส้จริงๆเลย
เออว่าแต่ก๊อฟเถอะ ธุรกิจที่แกทำอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ธุรกิจออนไลน์ของเราเหรอ ตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยแหละ เดือนเดือนหนึ่งก็ได้เกือบเกือบล้านเลยอะ
โห
นี่ก็ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศสักครึ่งปี
แหม ชีวิตดีดีนะ
เออ แล้วออนล่ะนั่งเงียบอยู่ได้
อืม
ตอนนี้ออนทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันก็เป็นพนักงานประจำนั่นแหละ แล้วก็ไปเป็นอาสาสมัครให้กับเด็กๆน่ะ
อาสาสมัครเหรอ
อืม
เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ก็หมื่นห้า
ฮะ หมื่นห้าเองเหรอ แกอยู่ได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ น้อยขนาดนั้นน่ะ ฉันใช้แค่สองสามวันก็หมดละ
ฉันช้อปปิ้งแค่วันเดียวยังไม่พอเลย
จริงออน ทำงานแบบนี้จะรวยเหรอ
ก็พอใช้อยู่นะ แล้วก็มีเงินเก็บอีกนิดหน่อยน่ะ ฉันเองก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไร
โอ้โห แก เงินเดือนแกน้อยกว่าฉันตั้งหลายเท่า แกจะมีเงินเก็บอะไร ขนาดฉันยังไม่มีเก็บเลย
อาจจะจริงก็ได้นะแก ก็ดูออนแต่งตัวสิ เสื้อผ้าก็ใส่แต่ตัวเดิมๆ ไม่เคยเห็นออนโพสไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ
เออจริง
เออ หรือว่าออนจะมาทำงานกับเราไหม ลูกน้องเราทุกคนเงินเดือนสองหมื่นอัพทุกคนเลยนะ
ถ้าเงินเดือนมันน้อยขนาดนั้นน่ะเลิกทำไปเถอะ
นั่นน่ะสิ เงินน้อยขนาดนั้นน่ะ จะไปมีความสุขได้ยังไงล่ะ
นี่ พวกแกคงคิดว่า ความสุขมันคือการมีเงินเยอะๆงั้นเหรอ หรือว่า มีเสื้อผ้าหรูๆใส่ มีรถแพงๆขับ แล้วก็เที่ยวเล่นไปวันๆอ่ะ ถ้าพวกแกคิดแบบนั้น ฉันว่าพวกแกคิดผิดแล้วแหละ
แล้วยังไงอ่ะ ฉันมีเงิน ฉันก็ใช้เงินของฉันแบบนี้ ก็มีความสุขดีนี่
ใช่ ใช้เงินตัวเองทำเพื่อตัวเองมีความสุขจะตาย
จริง
แล้วพวกแกรู้ไหม ทำไมฉันถึงเลือกทำงานที่นี่ ก็เพราะว่าฉันรู้ไง ว่าตอนที่พวกแกกำลังซื้อความสุขให้กับตัวเองอะ ยังมีคนอีกตั้งหลายคนที่ไม่มีโอกาสแบบพวกแก และยิ่งเด็กๆที่ฉันดูแลอยู่อะ แม้แต่เงินเขายังไม่มีเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ ที่นอนดีๆเขายังไม่มีนอนเลย พวกแกเคยเห็นความสุขที่เกิดจากการให้ไหม ถ้าพวกแกยังไม่เข้าใจอ่ะ พวกแกก็ลองเป็นผู้ให้สักครั้งหนึ่งสิ พรุ่งนี้ถ้าพวกแกว่างก็ไปหาฉันที่ทำงานได้ แล้วพวกแกจะเข้าใจความหมายในสิ่งที่ฉันพูดมาทั้งหมด
งั้นเรามากินข้าวกันเถอะ
อุ๊ย มอง มอง มองหาพระมารดาเธอเหรอ
ค่ะ มองหาพระมารดา
เดี๋ยว เมื่อกี้บอกว่า มองหาแม่ใช่ไหม พี่นุ้ย ลองให้มันเรียกพี่ว่าแม่ดูสิ น่าสนุกดีนะ
ไหนไหนไหน ไหนลองเรียกแม่สิลูก
แม่คะ
โอ๊ย จ้าลูก ไหนลองเรียกแม่อีกทีนึงสิ เดี๋ยวแม่เนี่ยจะซื้อขนมให้กิน
แม่คะ
อุ๊ย ตายละ ดาว ดูสิ ลูกสาวคนนี้นี่มันน่ารักจริงๆเลยเนาะ ปะเราสองคนไปกันเถอะ
ค่ะ
พี่คะ
ครับ
เอ่อ หนูเอาผัดกะเพราหนึ่งกล่องค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
กะเพราหนึ่งกล่องกลับบ้าน กะเพราหนึ่งกล่องได้แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ เอ่อ เดี๋ยวหนูขอสั่งเพิ่มอีกร้อยกล่องนะคะ
ได้ครับ
แล้วพี่ก็ช่วยเอาไปส่งที่บ้านพักคนชราให้หน่อยนะคะ ที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวครับ คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวยังไงพี่ไปคิดเงินที่แม่หนูได้เลยนะคะ นั่นนะคะ แม่หนู พี่ไม่เชื่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูเรียกให้ดู แม่คะ
ว่าไงจ๊ะลูกรัก
เห็นไหมคะ นั่นน่ะแม่หนูจริงๆ
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
แม่คะ หนูไปก่อนนะคะ
จ้า
อะไรของมันวะ
ไม่รู้ ดาว เราสองคนกลับกันเถอะ น้องคะ เก็บเงินหน่อยค่ะ
ครับ ของพวกคุณทั้งหมด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวน้อง ข้าวสองจาน น้ำสองแก้ว ทำไมมันแพงขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วของพวกคุณไม่แพงครับ ข้าวสองจานน้ำสองแก้ว แค่สองร้อยบาทครับ แต่เมื่อกี้ลูกสาวของคุณสั่งข้าวกะเพราไปหนึ่งกล่อง แล้วก็ให้ผมไปส่งที่บ้านพักคนชราอีกหนึ่งร้อยกล่อง รวมเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งกล่อง ทั้งหมด ห้าพันห้าสิบ บาทครับ และรวมของพวกคุณด้วยก็เป็น ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ
เดี๋ยวนะน้อง น้องอย่ามาพูดมั่วๆแบบนี้นะ ฉันยังซิง ไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีแฟน ฉันโสดจนจะเป็นแม่ชีอยู่ละ ฉันจะมีลูกได้ยังไง
อ้าว ก็เมื่อกี้ลูกสาวคุณเรียกคุณว่าแม่ คุณก็ยังตอบรับเขานี่ครับ เนี่ย คุณอย่ามาอ้างดีกว่านะครับ
เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นเรียกพี่ว่าแม่นี่ หนูไม่เกี่ยวนะ พี่ก็จ่ายบิลนี้ไปแล้วกัน หนูไปก่อนละ
ดาว ดาว ไอ้ดาว
คุณครับ คุณจะจ่ายเป็นเงินสด หรือจะจ่ายเป็นสแกนดีครับ หรือว่าจะให้ผมโทรเรียกตำรวจ
งั้นเดี๋ยว ฉันสแกนจ่ายก็ได้ค่ะ
ได้ครับ นี่ครับ
โอนแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ อะไรของเขาวะ